ไก่อะทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินกับข้าวก็ดีค่ะ มันฝรั่ง เว้ย <laughs> บอกก็ไม่ดีโอเค มันจะอร่อยค่ะเนี่ยใช่แล้วเถอะ จะมีความแตกต่างจะไปซื้ออีกอยู่ลูกเน่ามาเนี่ยโอ้ยซื้ออีกอยู่ ร้านนี้อร่อย หวานมาก เห็นไหม เดี๋ยวก็กินไปหลายลูกแล้วเพื่อนสเวนมาก็กิน เสียดายลูกเลยจัง อันนี้ร้านที่สอง ร้านนี้ไม่ค่อยจะหวานนะ อันนี้ร้านที่สองค่ะ แต่ถ้าทำมันก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่าจะสู้ร้านนั้นไม่ได้ <laughs> ห่อนี้มันจะอร่อยถ้ามัน บางช่วงมันก็ไม่อร่อยเนี่ยอันนี้จะมาดูอันนี้อีกร้านหนึ่งมันไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ก็ดูท่าทางมันจะได้เหมือนกัน อันนี้จะถูกกว่าเก้าเก้าเก้าเหรียญเก้าเหรียญที่เนี่ยเก้าเหรียญใช่ไหม ประมาณนั้น เห็นไหม มันก็อร่อยเหมือนกันแต่แต่มันจะไม่อร่อยสู้ ดูค่ะมันมีความแตกต่างกันค่ะดู <laughs> ดูดูก็รู้ ดูก็รู้เลยแล้วก็หวานหวานเนี่ยให้ชิม อืม มันจะหวานอม เปรี้ยวนิดๆหวาน มันจะแซ่บกว่ากันมันจะอร่อยกว่าค่ะมันจะอร่อยกว่านะร้านมันจะมีความแตกต่างอันนี้ร้านร้านนี้ก็จะเป็นจืดๆหน่อยร้านนี้จะเข้มข้น เนี่ย อีกอยู่ห้างอาจจะเข้มข้นอยู่ซุปเปอร์ก็จะ ต้องเลือกดีๆถึงจะได้ลูกที่แบบอร่อยหน่อย แต่นี่อร่อยทุกลูกค่ะที่ห้างนะคะแต่โลจะแพงกว่ากันนิดหน่อย เก้ากับสิบสี่หรือเปล่าอันนั้นอันนี้โลเก้าเหรียญอันนี้โลสิบสี่เหรียญค่ะ ราคาเดียวกัน กำลังจะละมันก็จะแบบว่าประมาณนั้นนะคะ มันเป็นค่ะก็จะมีแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ของไทยเราจะมี เอ่อคล้ายๆแบบ ถ้าบอกไม่ถูกก็โรยนิดนึง หรือว่าโรยแบบว่าให้เขานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณฝรั่งก็ ปรุงตามใจโอ๊ยแต่น้ำซุปเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ ตัวเองทำทีหลัง ก็ราดให้ลูกกับผัวก่อนขั้นแรกลูกอะค่ะลูกก่อนโอเค ลูกก็ใหญ่หน่อยแฟนธนัทเขามีอาหารน็อตอยู่แล้วค่ะแต่เขากินเสริมกระทะท่อนเอง เขาชอบอยู่ถ้าเป็นแบบนี้เขาก็ใส่ ไทยนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเยอะมันจะเผ็ด ประมาณนั้นเสร็จแล้วค่ะพร้อมผักแก้มเห็นไหมง่ายๆ สองทุ่ม เป็นพริกแห้งนะ ดูมันไม่เผ็ด แต่มันเผ็ดเผ็ด แล้วมันดันอร่อยอีกต่างหากนะเอายอตัวเองอีก จริงค่ะมันมัน สีสันมันก็เหมือนจะแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่มันอร่อยอร่อยค่ะ ราดกับข้าวสักถ้วยหนึ่งเนาะ Oh my god กะเพราตอนสองทุ่มพะนะ ราดข้าวซะเป็นไง พริกพริกแห้งมีพริกสดอยู่นะ แต่ใช้พริกแห้ง สลัด คนสวยเออ มันเป็นพริกแห้งค่ะ แต่มันเผ็ดเผ็ดนะเนี่ย มันออกกลิ่นไม่ไหม้นิดนึง <laughs> โอเค ได้เลย กะเพรามันยุบอะใส่ทั้งห่อเลย